ไปซื้อของที่ Big House มานะคะ ก็ยังพอมีรายการของถูกอยู่บ้างนะ ไปยังตอนประมาณบ่ายสองกว่าๆเออ ก็ได้ของมีโปรโมชั่นด้วยดีใจค่ะ <laughs> นี่ขนมปังนี่ก็ของนี้ของยามาซากิ อันนี้ก็ก็ดีขึ้นมาหน่อย ยามาซากิเขามีหลายประเภทมากเลยนะ อันนี้เขาขายราคาโปรโมชั่นราคาโคโคกุฮิงอะนะ ก็ร้อย ร้อยแปดเยน เออ มันมีแค่ห้าแผ่นนะ แต่มันแผ่นใหญ่มากเลย เออ ก็นะ เวลาเจอของถูกก็ซื้อมา เออ ซื้อมาสองแพ็คเลย อืม อันนี้ก็ ลิงโอดานิชิอันนี้ก็อร่อยนะ เออ เวลาไม่รู้จะกินอะไรเนี่ย กินเนี่ย กินกับน้ำชาก็ได้ ก็ข้างในมันก็เป็นแอปเปิลนะคะ ก็แปดสิบแปดเยน อุ้ย ราคาดีต่อใจนะคะ ถ้าไม่ถูกไม่ซื้อนะ อันนี้อาซาเกะ อาซาเกะนี่ก็คือ มิโซะชิรุ ก็เติมน้ำอุ่นแล้วก็กินได้นะ อันนี้ให้ป้าป้าเขาชอบกิน เออ เรา เราเวลาเราไม่ได้ทำอ่ะ นานๆทำทีไม่ได้ทำทุกวันนะคะ ก็มีนี่ก็ข้าวเช้าเขาก็จะกินของเขานะคะ ยี่ห้อนี้อร่อย ต่อมาก็ อันนี้ก็นม อันนี้ก็เปลี่ยนไปเยอะนะ เออ กลายเป็น เอ่อ เป็นแบบดื่มนะคะ โยเกิร์ตแบบดื่มของเมจินะคะ เท คือเทแคลอรี่ น้ำพลังงานต่ำ น้ำตาลต่ำนะคะ มันแบบไม่ค่อยหวาน อันนี้ก็นิงนี่คือ น้ำมันนิงนี่ก็คือกระเทียม เขาบดมาให้เราเรียบร้อยแล้ว เอาไปใส่อะไรก็ได้ เออ ใช้แบบสะดวกนะคะ อันนี้ราเมง บะหมี่ถ้วยจังนางชอบกินยี่ห้อเนี้ย ไม่รู้เพราะอะไร อันนี้น้ำส้มของมิสกัง น้ำส้มเนี่ยจะเอามา คือส่วนมากเราจะกินคันตันซือที่เขาปรุงรสมาแล้ว แต่ว่าน้ำส้มแบบเนี้ยมันก็ยังได้ใช้ประโยชน์นะ เออ เอามาดองผักดองอะไรเงี้ย เออ มันได้ใช้นะ อืม ก็ไม่แพง ร้อยเก้าสิบเจ็ดเยนนะคะ นี่อยากจะให้ดูนี้ อกไก่ทอด นานๆเจอทีถ้าไปช่วงเย็นมันจะไม่มีขายละ ร้อยเก้าสิบแปดเยน มันถูกอ่ะ เรามาทอดเองยังทำไม่ได้เลย เนี่ย แล้วก็ไม่อร่อยมันเขาทอดด้วยนะ ร้อยเก้าสิบแปดเยนก็รวมภาษีก็สองร้อยสิบสี่เยน มันอีฉันก็ซื้อมาตั้งสี่แพ็คเลย เออฮานาจังก็ชอบกินไง เออ ก็ชอบกินไก่นะ เออ อร่อย เขาทอดมาให้แล้วอกไก่ อร่อย เราทอดเองยังทำไม่ได้ขนาดนี้ แล้วทำไม่ได้ถูกขนาดนี้ด้วยนะ นี่ก็ยากิโซบะ นางก็กินของนางอยากกินอะไรนางก็ซื้อนะ อันนี้คือแอปเปิล แอปเปิลเนี่ยไม่ต้องไปซื้อที่ไหนเลย แอปเปิล Big House นี่มันก็อร่อยแล้วอะเออแอปเปิลนะแอปเปิลญี่ปุ่นเนี่ย เนี่ยเขาขายลดราคา เออมิคิริ ก็สองร้อยเก้าสิบเจ็ดเยนอะ รวมรวมภาษีก็สามร้อยยี่สิบเอ็ดเยน ตกถึงลูกเราไม่ถึงร้อยเยนอะมันก็ถูกอะนะฮะเออ แล้วก็ อันนี้ก็เหมือนกัน อันนี้ลดสามสิบเปอร์เซ็นต์ก็ สามร้อยเจ็ดสิบห้าเยนเนี่ยลูกใหญ่เบ้อเริ่มเบ้อล่ำเลย แอปเปิลของ Big House เนี่ยอร่อยนะ เนี่ย ก็ ถ้าถ้าจะให้แน่ใจถ้าให้ชัวร์นะ ต้องเขียนมันต้องเป็นแอปเปิลที่มาจากอาโอโมริจังหวัดอาโอโมริเคนแต่ว่าอันนี้มันไม่ใช่อาโอโมริแต่ว่า มันก็อร่อยแหละแต่มันก็อาจจะบางครั้งมันก็อาจจะมีฮัสเระบ้างนะคะฮัสเระหมายถึงว่ามันอาจจะไม่อร่อยเท่าของเอาจังหวัดอาโอโมริแต่นี่มันของนางาโน่แล้วก็ของยามากาตะ แต่ว่ามันก็อยู่โซนๆทางหนาวๆเหมือนกันนั่นแหละเออแต่จะอร่อยหรือไม่อร่อยก็ไม่เป็นไรขอให้มันถูกดิฉันก็ซื้อนะคะเพราะท่านอาจารย์ชอบกินเนี่ยแล้วก็ห่อไปกินเบนโตที่โรงเรียนด้วยนะ ต่อมาก็นัตโตะหกสิบห้าเยนเขาขายโปรโมชั่นนะคะจริงๆราคามันก็เจ็ดสิบห้าเยนนั่นแหละ ถ้าเขาขายหกสิบห้าก็ซื้อมาเถอะมันถูกเออก็เป็นอาหารเช้าของป้า อืมนัตโตะ ยี่ห้อเนี้ยได้เยอะดีชอบ ต่อมาก็ไข่นะคะไข่ไทโยไอ้ไข่เนี่ยมันแพงนะมันขายตั้งสองร้อยกว่าสองร้อยกว่าเยนแต่ว่าวันนี้มันจัดรายการ ขายแค่ ร้อยเท่าไหร่เองอะร้อย คือไม่แพงอะ เออยังไม่ถึงสองร้อยเยนอะเออมันถูกก็ซื้อมาไง ไข่เออไข่นี่ขาดไม่ได้นะคะบ้านนี้กินไข่อาทิตย์ละประมาณสามแพ็คอะ เออแพ็คอาทิตย์ละประมาณสามสิบลูกอะเออกินสามคน <laughs> นะ ก็อันเนี้ยโชคดีได้ไข่อร่อยมานะคะ เนี่ยค่ะก็เราก็ไปหาซื้อของถูกไงของไม่ถูกก็ไม่ต้องซื้อ นะ นะก็มีแอปเปิ้ล แล้วก็มีมีอกไก่ นะก็เหลือกินแล้วยังอุ่นๆอยู่เลยอ่ะเพราะเขาทอดเสร็จใหม่ๆเลย เออนะ นะคะเราก็ไปหาซื้อของถูกของไม่ถูกไม่ต้องซื้อนะ ของแพงก็ไม่ซื้อไงซื้อเฉพาะของถูกเพราะว่า ของมันแพงอ่ะเออถ้ามันไม่ไม่แพงถ้ามันไม่ถูกเราก็ไม่ต้องซื้อมัน ไปどこ。
た。何買いに来たの？パパすごいピザ見。すごいね、お惣菜コーナ
うわ、すごいね。うまそうじゃん。
ー。ね、すごいね。これろっぴゃくえんだよ。
普段あんの？
こっちの方がいいよ。
ね。
こっちの方がいい。
これ食べきれない。
こっちの方がいい。
買っていく？
うん。
すごいね。
こっちの方がうち食べ。
見て、惣菜コーナーがすごい。
すごいね。
ホットドッグ売ってたよ。
そうだ。
うん。冷凍だけど。
すごいよ。あったね、ジュース。
なっちゃんのリンゴジュースだった。うん。じゃあじゃあ。